ก็ นี่เป็น สาเหตุที่เราต้องมาแก้นะครับ คือตัวเนี้ยอาการแรกเนี่ยก็คือถ้วยมันเบี้ยว พอเบี้ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาสีตรงนี้ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรอยอยู่ แต่ทีนี้พอเราเปลี่ยนถ้วยใหม่แล้วปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า หัวเกียร์ยังหมุนตามอยู่ในรอบเดินเบา สิ่งที่เรากำลังสงสัยก็คือตัวคลัตช์เองนะครับ เพราะว่าผมสังเกตจากตรงนี้ก่อน นะครับ นี่ตรงนี้มันเหมือนมันโดนสีในตำแหน่งที่มันไม่ควรจะโดนสี นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ คือเวลาทำงานเนี่ยคลัตช์มันจะเหวี่ยงออก ตัวที่จะเหวี่ยงก็คือตัวเนี้ยจะเหวี่ยงออกไป สิ่งแรกก็คือฝั่งเนี้ยมันจะโดนถ้วยก่อน ถ้าเป็นเครื่องทั่วไปนะ ปลายตรงนี้เห็นไหมครับ จุดหมุนอยู่ตรงนี้ นี่คือจุดหมุน แล้วก็เหวี่ยงออกเหวี่ยงออก แล้วก็สปริงล้างกลับเนื้อไหม เหวี่ยงออกสปริงล้างกลับเหวี่ยงออกสปริงล้างกลับ ในตำแหน่งที่เร่งเร่งเร่งอย่างนี้นะ ซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันจะต้องโดนก่อน แต่ว่า มันไม่โดนเลย มันมาโดนมุมในซึ่งมันผิดปกตินะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่า ไอ้ตำแหน่งที่ตอนกินมุมในเนี่ย มันเป็นจังหวะเดียวกันกับถ้วยเก่าที่มันเบี้ยว แล้วมันมาสีตรงนี้หรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปลี่ยนถ้วยใหม่แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยใส่เข้าไป ในรอบเดินเบาใบมีดหมุนอยู่ งั้นเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนคลัตช์ดูนะครับ ถ้าเกิดหายก็แสดงว่าเป็นตัวคลัตช์ที่มีการบกพร่องนะครับ เกิดจากความเสียหายต่อเนื่อง เสียหายต่อเนื่องแล้วกันนะครับ จาก ต้นกำเนิดคือคลัตช์ ถ้วยตัวนี้เบี้ยวก่อนนะครับ แล้วก็ ผ่านมา แต่ว่าก็ยังคิดเหมือนกันว่า มันจะเสียหายต่อเนื่องก็ มันเหมือนบอบบางไปมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าตอนนี้ที่แน่ๆมันโดนสีมุมในแล้วแหละ อาจจะ คลัตช์ ผิดรูปหรืออะไรสักอย่าง เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับ แล้วก็ ค่อยมาว่ากันอีกที แต่ผมเข้าใจว่าเปลี่ยนคลัตช์หายเลย เพราะว่าตำแหน่งที่มันไม่ควรจะโดนคือตำแหน่งนี้เปลี่ยนคลัตช์หายแน่นอนเพราะถ้วยมันใหม่แล้วนี่ ถ้วยมันใหม่ละ คราวนี้ ถ้าเกิดเปลี่ยนคลัตช์ไม่หายเราจะต้องมาดูเรื่องพวกนี้ละ เรื่องการเอียง เอียง ตรงอะไรพวกนี้นะครับ เนี่ยคือมันโดนสีจนฝั่งนี้เป็นร่องเลยอะเป็นหลุมเลยเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ พี่เห็นนะ มันเป็นหลุมลงไปเห็นไหมตรงตำแหน่งในอ่ะ นะครับ แต่ฝั่งอื่นมันไม่เป็นเห็นไหม ฝั่งนี้ไม่เป็นฝั่งข้างบนไม่เป็นฝั่งนู้นไม่เป็นนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสที่ ฝั่งเนี้ย มันจะแบบ ยังไงเดีย คิดว่าอย่างนั้นนะถ้าไม่ใช่ตัวนี้ก็เป็นตัวนี้อะไรเงี้ยตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะหาสาเหตุจนเจอแล้วสุดท้ายเราจะหาจุดบกพร่อง เจอแล้วเสร็จแล้วมันจะนำไปสู่วิธีการแก้ไขที่ถาวรนะครับโอเคแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรียบร้อยนะครับปรากฏว่า มันเป็นอย่างที่เราสันนิษฐานไว้ก็คือเป็นตัวชุดคลัตช์เลยนะครับเป็นตัวคลัตช์เลยซึ่งเห็นไหมครับมันกิน ตำแหน่งเนี้ย คือตำแหน่งนี้ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับมันจะค่อนข้างหนากว่าฝั่งนี้ แต่ปรากฏว่า ถ้วยเนี่ยมันดันมาถูฝั่งนี้เยอะเกินไป
คลิปในโมก็กาว่าโม
มันทำให้ เขาเรียกอะไรอะ ถ้วยมันหมุนอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนคลัตช์
ก็បានថតពី
เดิมเนี่ยถ้วยเบี้ยวใช่ไหมเปลี่ยนถ้วยก็ยังหมุนอยู่ก็เลยเปลี่ยนคลัตช์นะครับเพราะว่าผมสังเกตตรงนี้มันผิดปกติไปพอเปลี่ยนคลัตช์ปรากฏว่าหายแล้วนะครับตอนนี้คือไม่หมุนละนะครับเดี๋ยวลองดูก่อนลองดูสตาร์ท นี่นะครับ นี่หมุนล่างนะ ในรอบ slow แล้วนะ โอเคก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวแพ็คส่งให้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับขอบคุณมากครับสวัสดี